ดี บี เอส มาแล้วค่ะวันนี้นะคะต้าจะพาทุกคนไปดูจุดถ่ายรูปรอบตึกบริหารของเรากันว่ามีมุมไหนที่น่าถ่ายรูปน่าเช็คอินกันบ้างนี้จะบอกว่ามีตากล้องพิเศษก็คือพี่ซี
<laughs>
ไปกันเลย และนี่ก็จะเป็นมุมแรกของเรานะคะ จะอยู่ที่หน้าตึกสองเลย ตรงนี้ก็คือจะมีความแบบพุ่มไม้ใดๆ แล้วคือจะบอกว่าถ่ายตรงนี้แล้วผิวผ่องมาก เพราะว่า background ข้างหลังเป็นพุ่มหญ้าคือขาวสุดๆ
อันนั้นหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โอเคสวยครับหนึ่ง
เอ้ยดูดิสวยจริงเปล่า
<laughs>
เอามาดู
อ่ะดูดูดู
ไม่สิบทำไมไม่สิบดูมีพิรุธอะแบบไม่ให้ดูรูปด้วย เนี่ยมุมนี้น่ารักมากเลย
เป็นไง
สุดยอด
เอาอีกเปล่าหรือว่าหรือว่าเปลี่ยนมุมดีกว่า
ไปไปมุมอื่นบ้างก็ได้ตรงนี้มุมสวยเยอะละ
โอเค ได้ได้ลองไป
ก็ตอนนี้นะคะเรามาอยู่มุมใหม่แล้วนะคะ จะเป็นมุมที่อยู่ข้างๆตึกคณะเราเลย ก็คือ Dream Space นะคะ คือมินิมอลมินิใจมาก
หนึ่งสองสาม โอเคสวยแล้ว
ไหนดูรูปหน่อยสวยไหม
อุ้ยดี
เราได้ทำการพกซิซูมาด้วยเพราะมันร้อน
ขอ อ่ะลองดูก่อน มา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  หนึ่งสองสาม เออโอเคเอามือ ได้มา เอานะหนึ่งสอง
ถ้าวันไหนแบบ
แสงมืดแสงมืดเพิ่มได้
คือถ้าถ้าแสงตกหน้าไม่ได้มือขนาดนั้นนะมันแต่งได้ เนี่ยสวยนะ
โอ้ยสวยกว่าตรงเพิ่มเมื่อกี้อีก โอเค
มุมนี้ต่อนะคะทุกคนค่ะ
เอานะหนึ่งสองสามเอามือ ทำไงดี
ไม่เอาไม่เอาอันนี้ทำหลายรอบแล้ว
อ่าได้ อะไรรอบแล้วโอเค
ทำท่าไหน
เอาเราพิงแบบพิงพิง โอเค เอานะ หนึ่งสองสาม
<laughs> ตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนขึ้นมาบนตึกสองของคณะบริหารแล้วนะคะ บนตึกสองเนี่ยจะมีด่านฟ้าซึ่งหลายๆคนชอบมาถ่ายชุดตรงนี้กันมากไม่ว่าจะเป็นตอนรับปริญญาหรือถ่ายชุดนิสิตนะคะ คือตรงนี้แสงดีมากช่วง สามถึงสี่ โมงคือเลิศ ใครจะหาทำ บนตึกบริหารคือเลิศเพราะมันจะเห็นหมดเลย
นี้หน่อยจับมือจับหน้าโอเคหนึ่งแก้วก็ได้อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะครับโอเค
ขอดูรูปหน่อยสวยไหม
อันนี้
โอ้ยพี่สิบจ้ะ
<laughs>
พี่สิบถ่ายสวยมาก
เออบอกแล้วน่ารักออก
เออแสงกำลังดีเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยสวยสวยน่ารักน่ารักมุมนี้คือที่สุด
มา
ขออีกได้ปะอีกนิดนึง
ได้ สักนิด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 หน่อยนะ เดี๋ยวนะหนึ่ง หนึ่งสองสามหนึ่งโอเค เอ๊ะหนึ่งสอง โอเคนะหนึ่งสองสาม โอเค
อ่า วันนี้ก็น่าเสียดายมากเลยพี่สีแสงมันหมดแล้วยังถ่ายไม่ทั่วเลย
ใช่
หรือว่าเราจะเอาอย่างนี้ดี ไว้ อี พี หน้าเราจะพาทุกคนไปดูอีกว่าในตึกบริหารเราเนี่ยมีมุมไหนบ้างน่าถ่ายรูป ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะว่า อี พี หน้าเราจะพาทุกคนไปหามุมถ่ายรูปที่ไหนกันอีก บ๊ายบาย